สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมา One Day at Pet Shop ค่ะ กันที่นี่เลยนะคะกิตติศักดิ์เพ็ทมาร์ทนั่นเอง โอ้โห มาถึงแล้วเนี่ยก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลย เพราะว่า welcome มาด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในโลกใบนี้นะคะ เพราะว่าอะไรสมาร์ทฮาร์ทของเราค่ะดูแลใส่ใจนะคะไม่ว่าจะเป็นสุนัขก็ดีนะคะ หรือว่านี่ค่ะ อาหารแมวมีโอที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบชนิดเปียกนั่นเองค่ะ ก็ใครที่อยากจะเอาไปนะคะให้น้องทานเป็นชิ้นเนื้อนะคะ ในน้ำเกรวี่นะคะ แล้วก็ยังมีอีกโหหลายรสชาติมากเลยให้ได้เลือกกันนะคะ ก็แวะเข้ามาช็อปกันได้อุ้ยโปรโมชั่นด้วยนะ สามกระป๋องร้อยค่ะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดเลยจากมีโอค่ะมีโอดีไลท์เป็นผลิตภัณฑ์ที่พรีเมียมมากๆนะคะ แล้วก็พอสำหรับหนึ่งมื้ออาหารให้กับน้องแมว ฉะนั้นวันนี้ทาสแมวไม่ควรพลาดค่ะ แล้วก็ยังมีมีโอที่เป็นชนิดแบบเพาแบบเปียกแบบนี้ก็ซองละแค่ สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง วันนี้มาถึงที่นี่แล้วนะคะ เราอยู่กันที่นครราชสีมาค่ะ หรือว่าโคราชนั่นเอง เราก็จะมาเยี่ยมชมนะคะ อาณาจักรค่ะของทาง Smart Heart ของเราค่ะ ที่ต้องบอกว่าที่ร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นร้านที่มีผลิตภัณฑ์ของเราเยอะที่สุด และมียอดขายดีที่สุดก็ว่าได้นะคะ นี่เลยกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์กับความภาคภูมิใจของเราค่ะ กับนมแพะสเตอริไลซ์นะคะ นี่นะคะเป็นนมแพะที่ขายดีและที่สำคัญค่ะ นมแพะของเราเนี่ยการันตีว่าของเราเนี่ยนะคะเป็นนมแพะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เลี้ยงแบบปิดด้วยนะคะ ฉะนั้นคุณมั่นใจเลยในเรื่องของความสะอาดนะคะว่าเป็นระบบสเตอริไลซ์นั่นเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่านะคะ ว่าด้านในนะคะมีผลิตภัณฑ์อะไรกันบ้างนะคะ มาถึงแล้วทางด้านนี้กันบ้าง เรามาดูกันก่อนเลยสำหรับทาสแมว ที่เดียว นี่ค่ะผลิตภัณฑ์มีโอของเรานะคะมีโอที่เป็นแบบ original original ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีเหลืองสดใส และที่สำคัญค่ะนะคะ มีสำหรับนะคะน้องแมวในทุกๆสายพันธุ์ ในทุกๆประเภท ไม่ว่าจะเป็นแมวขนสั้น แมวขนยาวค่ะ หรือถ้าเกิดใครที่สนใจนี่ค่ะ ตอบรับสำหรับนะคะ แมวสูงวัยนั่นเองค่ะ เป็นนะคะมีโอ Senior Cat นะคะ นี่บอกเลยว่าเอาใจสำหรับแมวสูงวัยด้วย คุณค่าทางสารอาหารก็เรียกว่าครบถ้วนจริงๆค่ะ ยังไม่พอค่ะ มาสูตรแบบ original กันไปแล้ว มาดูมีโอในแบบพรีเมียมกันบ้างนะคะ อันนี้มีโอโกค่ะสำหรับแมวเปอร์เซียค่ะมีโอโกนะคะสำหรับแมวเลี้ยงในบ้านค่ะ และไฮไลท์ของเรานี่เลย Smart Heart Go แต่ว่าเป็นสำหรับน้องแมวนะคะ ตัวนี้จะเป็นจากเนื้อแกะนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะสำหรับ Fit and Firm ด้วยนะคะ มาถึงทางด้านนี้กันบ้างนะคะ ก็จะเป็นนะคะของ Love Care ค่ะ แหม Love Care ขึ้นชื่ออยู่แล้ว เป็นผลิตภัณฑ์ที่สัตวแพทย์แนะนำค่ะ มาครบเลยนะคะ สุนัขพันธุ์เล็ก สุนัขพันธุ์กลางนะคะ สุนัขพันธุ์ใหญ่หรือว่า ลูกสุนัขนะคะ ครบถ้วนเลยเพราะว่าของเขาเนี่ยมีเป็น Triple Omega โอเมก้า สาม โอเมก้า หก นะคะ แล้วก็โอเมก้า เก้า ด้วย ครบถ้วนจริงๆ บำรุงขนและผิวหนังสุดยอดมากๆนะคะ ยังไม่หมดค่ะ โอ้โห นี่จ้า Veggie Pack นะคะสำหรับสุนัขแพ้ง่ายก็มีด้วย นอกจากนี้ค่ะ Power Pack Power Max นะคะ สูตรสำหรับสุนัขที่ต้องการพละกำลังเป็นพิเศษ และก็ยังมีสูตรของ Whey Protein ด้วย ช่วยเพิ่มในเรื่องของโปรตีนนะคะ ให้น้องหมาของเราแข็งแรงนั่นเอง มาถึงโซนนี้กันบ้าง เรียกว่าเหมาแผงกันไปเลยทีเดียวนะจ๊ะ นั่นก็คือ Smart Heart Blue นั่นเองค่ะ มีครบตอบโจทย์ทุกสายพันธุ์และนอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีสำหรับแม่และลูกสุนัขด้วย นี่ไฮไลท์ของเราค่ะ นี่เลย Smart Heart Life นั่นเองตัวนี้ดีมาก ๆ นะคะ ไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่น เรียกว่าเป็นออร์แกนิกแท้ ๆ เลย ใครที่อยากให้น้องหมานะคะ มั่นใจนะในเรื่องของอาหารที่ได้รับไปเนี่ย บริสุทธิ์ก็ต้องเป็นนี่ค่ะ Smart Heart Life นั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็น original ของเรานะคะ มาถึงอาหารแมวกันบ้างทาสแมวค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นอาหารแมว Smart Heart นั่นเอง เอาใจหมดนะคะสำหรับลูกแมวนะคะ หรือว่าจะเป็นแมวขนยาวแมวเปอร์เซียนะคะ มีครบตอบโจทย์ และก็มีหลากหลายรสชาติด้วยนะคะ โอ้โห นี่มีแบบกระสอบด้วยนะ ถัดมานี่ค่ะ แน่นอนไม่ได้มีแค่หมาแมวเท่านั้นค่ะ วันนี้ Smart Heart ของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับสัตว์เลี้ยงต่างๆ มากมายเป็นกระต่ายนะคะ และก็ยังมีสูตร Select ด้วย Select เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของ High Fiber ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มนะคะในเรื่องของไฟเบอร์เข้าไปนะคะทำให้กระต่ายเนี่ยนะคะมีระบบขับถ่ายที่ดีขึ้น ช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหารด้วย ควบคุมน้ำหนักตัวนะคะ และลดการอุดตันนะคะที่ขนเนี่ยจะไปพันลำไส้ด้วยค่ะสำหรับอาหารกระต่ายก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ผักธัญพืชกลิ่นราสเบอร์รี่กลิ่นแอปเปิลกลิ่นไวเบอรี่นะนะคะ ครบเลย แล้วก็ยังมีเป็นนะคะนี่ค่ะสัตว์ฟันแท้โอ้โหร้านนี้คือครบจริง ๆนะคะ ใครที่สนใจก็แวะมาได้ ยังไม่หมดค่ะ กระต่ายแล้วพาไปว่ายน้ำกันดีกว่านะคะ ลงไปนะคะ นี่ค่ะ อาหารปลาออปติมัมนะคะก็มีด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีสำหรับปลาคาร์ฟด้วยนะคะ เป็นไฮโปรนะคะวีเจิมนะคะ มีครบเลยนะคะสำหรับน้องปลานะคะ น้องปลาก็ต้องให้ความสำคัญกับเขาเหมือนกันเนาะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาดูแลแล้วก็เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดนะคะ มีด้วยกันถึง สอง สาขาด้วยนะคะ ใครใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นเนาะมาถึงทางด้านนี้กันบ้างค่ะ ไฮไลท์ของเรานี่เลย Smart Heart Go ค่ะ มีทั้ง Holistic นะคะ Fit and Firm Mother and Baby Dog ค่ะ อันนี้สำหรับแม่สุนัขแล้วก็ลูกสุนัขเพิ่งเกิดจนถึง สาม เดือน มี Puppy Pro Growth ค่ะ ตัวนี้สำหรับนะคะ ตั้งแต่หย่านมจนถึง หนึ่ง ปีค่ะ มี Fit and Firm เซเว่น Plus สำหรับสุนัขสูงวัย มี Holistic นะคะ มีนี่ค่ะเป็น นะคะสมาร์ทฮาร์ทโกในรูปแบบที่เป็นเนื้อแกะนะคะและข้าวมีทั้งสุนัขพันธุ์เล็กสุนัขพันธุ์ใหญ่ค่ะนายแคร์ก็มีด้วยครบเลยที่นี่นะคะมาที่นี่ครบเครื่องเรื่องอาหารสัตว์เลี้ยงแน่นอนค่ะอย่าลืมสมาร์ทฮาร์ทสุขภาพดีมีให้ครบและมีแมวต้องมีโอวันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่จะเป็นที่ไหนจังหวัดอะไรติดตามนะคะทุกคนบ๊ายบาย